เออเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยใช่ไหมเราก็เลยมองว่าเราจะส่งเสริมยังไงดี ให้แม่น้ำน้อยเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้น เลยทางทางเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน ก็เลยลองทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ โดยการก็คือปกติเนี่ยเรืออย่างเงี้ยเราจะใช้สำรวจแม่น้ำในช่วงน้ำท่วมใช้แจกถุงยังชีพใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการช่วยเหลือประชาชนในเขต เราก็เลยนั่งเรือเนี่ยระหว่างที่ น้ำท่วมนะคะเมื่อประมาณปีห้าสี่ปีหกห้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็มองเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มันมีรังนกกระจาบมาทำรังอยู่เนาะบางคนไม่เคยเห็นนกกระจาบเงี้ยเราอาจจะเชิญนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดที่เขาไม่เคยเห็นนะลองมาดูเราก็เลยลองเชิญมา แล้วปรากฏว่าทุกคนสนใจ เพราะว่าหนึ่งชาวบ้านแถวเนี้ยเขาไม่ทำลายนก คือเขาไม่ดึงรังออกมาขายหรือว่าทำอะไรนกเขาก็จะมาทุกปีอะค่ะ แต่ ชูชีพมีไหม
มีใครจะขึ้นแพอีกสองคนป่ะมันแค่สิบแปด
ได้สองได้สองครับ
สองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไปเข้าห้องน้ำพี่เดี๋ยวคอยแป๊บนึงค่ะ พี่นัทถ่ายรูปนะ ขออีกสอง
อารมณ์ประมาณนี้
เคยมาบ้างอย่างครับเนี่ยมาแล้วนี่เคยมาคนรู้ไหมใช่ไหม
ไม่เคยนั่งเรือมา
เราพยายามหาของแปลกใหม่นะ
ดูแม่น้ำดูบ้าน แต่ว่าน้ำ
นี่อันนี้ดิอันเนี้ยอันเนี้ยที่เยอะๆอ่ะ
มันไม่เขียวอ่ะ
มันอันเนี้ยเยอะๆอ่ะเออเป็นรังอ่ะ
พี่นัทถ่ายนกมาด้วยนะ เนี่ยนกตัวเบ้อเร่อ
ถอยหลังมาหน่อยลูกถอยหลังมา
นี่เนี่ยมีรังเขียวๆ
ยังไงรัง
เดี๋ยวมันจะ
นกซุ่ม
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวมันก็จะยาวๆมาที่บ้านมันก็จะเรียอะไร
นานจะเห็นรังเขียวเลย
อ๋อรังใหม่จะสีเขียวเหรอ
รังนกบ้านใครเอาเข้ามาคืนด้วย
ใช่ใช่
ขอขอไปไว้ที่บ้านสักรังได้ไหม
เดี๋ยวนี้
เอาสีเขียวรังใหม่
ที่ไม่มีหลอดแต่รังตัวผู้
ไอ้ไอ้ที่เป็นสองรูเนี่ยพี่ ไอ้ มันรูเดียวแต่ไอ้ขวางตรงกลางมันเอาไว้เหยียบเนี่ย ไม่ยืน ไม่มีทั้งปีไหม ทั้งปีไหมฮะ อ๋อ
มันเป็นช่วง
ตลอดมาเป็นช่วง
คือพอมันแห้งไงคะพอมันแห้งมันก็ร่วงไม่ไม่บางทีบางทีมันก็มีร่วงบางทีคนอาจจะน่าจะสอยเอาไปขายไงที่เราเห็นอ่ะ
เขาเอาไปไว้ที่ต้นไม้ที่บ้านอ่ะ
ใช่
บางปีบางปี
สองรูด้วยมีแบบสองรูด้วย
เข้าออกเข้าออก
แล้วเมื่อไหร่ที่มันจะออกไปอ่ะ
มีช่วงช่วงมีหลิน
เมื่อไหร่อ่ะ
อะไรนะคะ
เมื่อไหร่ที่มันจะออกไป
เล็กอยู่เลย
หรือว่ามันมีตลอดนะคะ
ไม่ไม่ไม่ตลอดค่ะเราบอกว่าไม่ตลอด
ก็แม่หนาวใช่ไหมคือปิดบ้าน
ใช่
บ้านท่วม
บ้านนี้เยอะมากเลยเนาะ
น้ำขึ้น
เดี๋ยวให้พี่นัทส่งในกลุ่ม
แล้วเดี๋ยวลูกส่ง
เดี๋ยวพี่นัทเขาก็ส่งในกลุ่ม
น้ำน้ำขึ้นก็หน้าฝนก็เดี๋ยวหลังฝนใช่ไหม
แถวแถวบ้านอ่ะ ใช่ตัวนิดเดียว นี่อ้วนมาก ฮะ พอง
ลังนี่อ้วนมาก
อันนี้นกตัวใหญ่
กว่าจะสารในแต่ละเส้นนะนะที่ดู
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยพี่ดูตรงที่มันสารดิอย่างใกล้ๆเนี่ยเห็นป่ะหนาเออหนาขนาดนี้เลยอ่ะ
ไม่แล้ว
ใช้ใช้ดินใช้โคลนใช้อะไร
ไม่แล้วมัน
เอาเปล่าเนี่ย
มันต้องไปจิกบินมาเหรอ
เขาจอดให้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวถูกจับเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ขึ้นเรือ
ไม่แต่กว่าจะสร้างได้อันนึงก็นาน
นานนานมาก
หลายวันไหม
โอ้ยหลาย
รู้อีกรู้อีก
หลาย
รู้
ใช่ใช่
เก่งเนาะ
ให้เป็นวิถีชีวิต
อ่อนๆนี่มันจิกตรงเนี้ยเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นยาเนี่ย
แถวนี้
โอ้ยอันนี้ดีมันอยู่ใกล้อ่ะ
ที่เห็นวิถีชีวิตเขา
บิน บินวันหนึ่ง
นี่บ้านฉัน
หลายรอบ
เออ
เป็นที่มนต์นี่
บ้านฉัน
เนี่ยบินไปบินมาเห็นไหม
แดดตอนตอนบ่ายมันร้อน
เออพี่นัทเด็กผักบุ้งเลย
เด็ดผักบุ้งได้อันนั้นนั้นตอนบ่ายนะ
กลางวันมีอาหารกินอยู่แล้ว
ต้มตำไง
แดดตอนเช้าเหรอนึกว่าผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไทย
แล้วไปผัดได้เลยใช่ไหม เออ ต้มตำ
กระตุ้มกระตุ้มกระตุ้มอะไรจมเออเนี่ยได้นั้นมันไม่เป็นไรแต่เอาว่ายไปแล้วมัน โอ้ยน้ำเข้าหมดเลย กลางบ้างกลางบ้างเรียงถ่ายรูปไปยังไงเนี่ย วันวันบ้าน ไม่รู้อ่ะ ว่าเขาขอเอาลองทาน
น้ำล้นแล้วอ่ะ น้ำล้นน้ำล้น น้ำตกน้ำตกน้ำตก น้ำตก
ใจ
ระวังพระอก
แป๊บนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่โทรไป
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
เลิกขึ้นก็ได้ครับเลิกขึ้นก็ได้อ่า
ใช่ไม่ถึงสาม
ถึงสาม
โอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวได้ฟังมาพร้อมยังอ่ะสั้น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  สั้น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 
สมเด็จภาณุรังสีอ่ะท่านเป็น เพื่อนกับหลวงพ่อบาท เป็นพ่อเดียวแม่เดียวกับรัชกาลที่ห้า เป็นลูกคนเดียวผู้ชายมีทั้งหมดท้องมีทั้งหมดสี่คน ก็มีรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เจ็ดแปด รัชกาลที่หกที่เจ็ดเนี่ยเรียกสมเด็จวังบูรพาว่าเสด็จอา เจ้าของของห้างเมอร์คิงวังบูรพาที่กรุงเทพ ก็เป็นคนเล่นหนังเรื่องโหมโรงอ่ะที่เอาไม้ระนาดตีเอาไม้กับคนตีหัวมือระนาดแตกนั่นแหละคือสมเด็จภาณุรังสี ท่านเป็นพ่อเดียวแม่เดียวกับรัชกาลที่ห้า แล้วก็คนเรียกท่านชื่อเล่นว่าสมเด็จวังหลัง ก็ตอนนี้ก็อยู่แถว เจริญกรุงอ่ะ ห้างเมอร์คิงวังบูรพานั่นเป็นวังเก่า ก็สมเด็จองค์เนี้ย เป็นคนดูแลเหมือนพระองค์พระลักษณ์พิทักษ์รอห้า ก็มาสร้างวัดเนี่ยตั้งแต่พระปราง โบสถ์ศาลาการประเรียนกุฏิ หอสวดมนต์ ทั้งหมดเลยทั้งวัด แล้วเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่
ห่างกันก็เหงา
เป็นฝูงใช่ไหม
แทนที่จะไปสร้างกระหย่อมว่างๆ
ไม่ได้ไม่ได้เธอต้องช่วย
สร้างติดติดกัน
เพื่อนบ้านกันเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน มีอะไรได้ช่วยกันเนาะ เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลสองตู้
ไอ้นี่ครอบครัวขยาย นะ ตอนนี้ตัวเมีย
ห้องที่วางไข่
อ๋อ
เนี่ยเหมือนยามอ่ะอยู่ยามอ่ะ
อยู่ยาม
มึงอย่าออกมานะเว้ยมึงอย่าออกมานะเว้ยงูมา
โอ้เนี่ยบินเต็มเลยบินหนีอ่ะ แน่ตอนนั้นเนี่ยกำลังเอาเอาไปเดี๋ยว
ต้นไม้ โอ้เสียง
เออ
เนี่ยมันเป็นเนี่ย
ชอบต้น
ร้านกาแฟพี่นะ ไกลกว่าอีก ที่ที่เราไป
โอ้ใหญ่มากเลย
ร้านกาแฟที่อะไร
กลับแล้ว กลับกลับ
ที่ว่าพี่นัทไปนั่งงงกับเขา เห็นเสื้อสีดำเอ้าพี่นัทอยู่ไหนเอาอยู่
พวกเราแล้ว อ๋อบ้านเดียว
อ๋อ
เขาคนพิเศษ
คนพิเศษ
เขาก็เลยมาสร้างรู้แล้วทำไมถึง
อ๋อเชิดชูเมือง
ใช่
คนพิเศษ
อย่างน้อยก็มีฟุตปรินท์แล้ว
นะ
อย่างน้อยก็มีฟุตปรินท์แล้ว
แล้วแกไม่ต้องไม่ต้องสักปลอมไงแกสักจริงไง
เออ
ตัว จะเป็นครูดาบเนี่ยที่สอนไอ้อาคมไอ้พวกนี้ ครับ
ลูกจัน ไม่มีลูกเหลืองเลยอ่ะ เขียวหมดเลย
ลูกเหลืองร่วง
มันร่วงหมด
เวลามันหอมทั้งต้นมันหอมนะดูนะ
ของปีนะตอนนู้นปีปีนะแบบเด็กๆก็เก็บหอมดีนะแต่หลังๆแบบไม่
เวียน
อุ้ยไม่รู้เรื่องตัวรักไม่กินได้จะจูบก็จูบดากมันอยู่แล้ว จริง คนที่รักมันรักมันจริง
แม่เดินออกไปก่อนนะคะ
ซื้อป่ะ นี่เนาะ มันก็เสียงงานไม่อยู่นี่แหละน้ำแบบฟังเสียงนก แต่หนูอยากได้อย่างเงี้ย เพราะว่าทุกวันหนูแบบ โอ้โห ทุกวัน
แต่ที่ลำปางก็ ในเมืองนะ
ไม่ค่ะอยู่เกาะคาค่ะอยู่นอกเมือง แต่บ้านในเมืองก็มีย่าย่าอีกคนนึงนะคะอยู่บ้านในเมืองตรงแถวเอเชียเลยค่ะ ตรงนั้นคือข้ามนะ ตรงใกล้ๆพวกไอ้ร้านข้าวต้มบาทอะไรอย่างเงี้ย แถวบ้านย่า